ครับกำลังดำเนินการแกะเรือนะครับ
บ้านบ้านอยู่ชั้นเดียวนะ นี่ละบ้านผม มือนะ บ้านผมเนี่ยชั้นล่างไอ้สามเมตรมันขึ้นอยู่ประมาณสองเมตรนั่น
เดี๋ยวบอยศูนย์รอก่อนเดี๋ยวสอบถาม คณะท่านที่อยู่ หน้าจุดก่อนว่าจะให้ไปที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะไปไปส่งผมข้างในได้ไหมเดี๋ยวผมจะอยู่ข้างในก่อนรอบสุดท้ายค่อยไปรับผม
ได้ได้ได้
เนาะเดี๋ยวเอาอาหารเดี๋ยวบอก ของอำเภอคงนะเข้ามาดูแลเนาะเข้ามาช่วยเนาะ
ครับ เราหมูเราหมูทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
เบ็ดเสร็จทั้งหมด รวมเลยประมาณ
ประมาณ แปดสิบ
ประมาณ
หมูประมาณแปดสิบตัว น้ำท่วม
แจ้งแจ้งให้ทราบเด้อ
ครับผม
อพยพหมู
ติดตามก็รอยังไง
ไปละ เอาเลยเดี๋ยวพี่ถ่าย
ไฟกันอันตรายเหมือนกันถ้าลื่นไปในทางขวานะครับ ขวานี่ก็คลองชลประทานเลยนะครับ
นี่ซ้ายนี่ก็มีโค้ง